โอเคครับมาฮะสวัสดีก่อนเลยสวัสดีครับผมแบงค์นะครับก็วันนี้นะครับเจอกันทุกเที่ยงนะครับเหมือนเดิมเลยกับทัวร์ไฟไหม้นะครับทัวร์ลดราคาแก้วันเดินทางนะครับบินชัวร์ไม่มีเทแน่นอนนะฮะวันนี้นะครับคัดมานะครับ3ทัวร์นะครับก็ท่านใดสนใจนะครับสามารถพิมพ์โค้ดได้เลยนะครับ T1 นะครับ T2 T3 นะครับ T1 นะครับนี่เลยครับเป็นจีนนะครับจางจีเจี้ยนะครับเฟื่องหวงนะครับราคาแบบหมื่นต้นๆนะครับ T2 นะครับจะเป็นเวียดนามกลางนะครับดานังนะครับฮอยอันนะฮะในราคา 12,000 นะก็ตีไป 13,000 แล้วกันนะแบบนี้เลยนะครับส่วน T3 ครับเป็นญี่ปุ่น นะครับก็พาไปฟุกุโอกะนะครับเปปปุนะครับยูฟูอินนะฮะมี free day ที่สำคัญพักออนเซ็นด้วยนะครับก็ในราคา 22,888 บาทนะครับสามารถพิมพ์โค้ด T3 ได้เลยนะครับสวัสดีช่องทาง IG แล้วก็ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับช่องทาง Facebook กับ IG เนี่ยสามารถพิมพ์โค้ดนะครับรับโปรแกรมทัวร์นะครับ ไปอ่านก่อนนะได้เลยนะครับส่วนช่องทาง YouTube นะครับสามารถ capture ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ อ่ะก่อนจะไปเจาะไฮไลท์ทัวร์กันนะครับขออนุญาตฝากกลุ่ม Line Open Chat นะครับกลุ่มทัวร์ไฟไหม้นะครับรับ ChillTravel แล้วครับรับทัวร์ไฟไหม้ทัวร์ลดราคาแค่วันเดินทางนะครับก็เดี๋ยวแอดมินจะโพสต์ในคอมเมนต์นะครับสามารถคลิกลิงก์นะครับเข้ากลุ่มได้เลยนะครับกลุ่มตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับยังไงท่านใดที่ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเข้าไปสอบถามนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมทัวร์ไฟไหม้นะครับมีแอดมินตอบตลอด7วันนะครับไงก็ท่านใดที่เข้ามาชมไลฟ์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับ3ทัวร์นะครับแต่ละที่คัดมานะฮะราคาพิเศษทุกที่นะครับที่สำคัญเนี่ย หลุดมาไม่เยอะนะครับก็9ที่บ้างนะครับ10ที่บ้างนะครับก็อย่างญี่ปุ่นเนี่ย4ที่นะครับสุดท้ายแล้วครับใครที่สนใจนะครับรีบนะครับทักหาแอดมินโดยด่วนเลยนะครับ4ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับเจาะแต่ละทัวร์กันว่าพาไปไหนอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนท่านที่ รีบนะครับสามารถพิมพ์โค้ดได้เลยนะ T1 นะครับ T2 T3 นะครับทีละโค้ดนะครับในช่องคอมเมนต์นะครับรับโปรแกรมทัวร์นะครับไปอ่านไปดูสถานที่เที่ยวก่อนนะครับไปดูว่าไปที่ไหนไฮไลท์เป็นยังไงบ้างได้เลยนะครับ โค้ด T1 นะครับวันนี้จะเป็นพาไปจีนนะครับจางจีเจี้ยนะครับเฟิ่งหวงนะครับพาไปฟูหลงเจิ้นนะครับนั่งรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับอันนี้ราคาแบบพิเศษมากนะครับ ลดเหลือ 19,999 บาทนะครับรับได้อีก9ที่สุดท้ายนะฮะก็คือวันเดินทางเนี่ยวันที่2ถึงวันที่6มิถุนายนนะครับปีนี้นะครับย้ำนะครับ2ถึง6มิถุนายนนะครับรับได้อีก9ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับในราคา 19,999 บาทนะครับ ก็หลุดมาไม่เยอะนะครับสวัสดีคุณนางฟ้าคนดีด้วยนะครับสวัสดีนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะท่านใดที่เข้ามาชมทัวร์ไฟไหม้นะครับช่วงเที่ยงวันนี้นะครับไฮไลท์ทัวร์นะครับพาไปไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็คือทริปนี้เนี่ยเราจะพักนะครับโรงแรมเนี่ย4ดาวทุกคืนเลยนะครับมีอาหารให้ครบทุกมื้อนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพาไปนั่งรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับอ่ะไฮไลท์ทัวร์นะครับแบบคร่าวๆนะครับพาไปเมืองโบราณนะครับเฟิ่งหวงนะครับพาไปล่องเรือนะฮะแม่น้ำถัวเจียงนะครับพาไปเมืองโบราณฟูหลงเจิ้นนะครับพาไปเที่ยวนะครับภูเขาเทียนเหมือนซานนะครับถ้ำประตูสวรรค์ด้วยนะครับพาไปตึกมหัศจรรย์72ชั้นนะครับพาไปถนนคนเดินนะครับห่วงซิงลู่ห่วงชิงลู่ด้วยนะครับก็ ไฮไลท์เนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับกับ route 5 วัน 4 คืนนะครับพัก 4 ดาวทุกคืนนะครับแล้วก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็คือมีให้ครบทุกมื้อไม่ต้องห่วงเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับกับ route นี้นะครับจีนจางเจียเจี้ยนะครับเฟิ่งหวงนะครับพาไปฟูหลงเจิ้นนะครับสนใจนะฮะพิมพ์โค้ด T1 ได้เลยนะครับในราคา 19,999 บาทนะครับ ราคานี้แบบโอ้โหได้ไปจีนนะทุกคนคุ้มมากนะครับรับได้อีก 9 ที่สุดท้ายนะครับวันเดินทางคือวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 มิถุนายนนะครับก็คือเดือนหน้าช่วงต้นเดือนหน้านะครับ จีน ช่วงนี้ เดินทางดีมากอ๋อนะครับคุณนโป้นะครับสามารถพิมพ์โค้ดนะครับ T1 ได้เลยนะครับจีนนะครับ 10,000 ต้นๆเองนะครับราคาถือว่าดีมากแล้วก็พัก 4 ดาวทุกคืนนะครับอาหารแบบครบทุกมื้อเลยนะครับก็คือท่านใดสนใจนะครับสามารถพิมพ์โค้ด T1 นะครับรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็คือในโปรแกรมทัวร์เนี่ยจะมีรูปประกอบด้วยนะว่าที่นี่เป็นอย่างไรที่นี่เป็นอย่างไรวันนี้พาไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับจะได้ตัดสินใจถูกนะครับพอสนใจจองก็สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับนะฝากด้วยครับที่1นะฮะ ส่วนที่2นะครับ นี่เลยนะฮะเวียดนามกลางนะครับดานังนะครับฮอยอันนะครับที่สำคัญเราจะพักที่บาน่าฮิลด้วยนะครับกับ route 4 วัน 3 คืนนะครับในราคา 12,999 บาทนะครับอันนี้หลุดมา 10 ที่สุดท้ายนะครับวันเดินทางคือวันที่ 13 ถึง 16 มิถุนายนนะครับบินเวียดเจ็ตนะครับย้ำนะครับว่าหลุดมา 10 ที่สุดท้ายนะครับได้ในราคา 12,999 บาทนะครับ4 วัน 3 คืนนะครับไฮไลท์ทัวร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับสามารถพิมพ์โค้ด T2 ได้เลยนะครับที่สำคัญเนี่ย route นี้นะครับเราจะพักที่บาน่าฮิล1คืนนะครับพักที่ดานังนะครับ2คืนนะครับก็พักแบบ4ดาวเลยนะแบบว่าหรูๆเลยนะครับกับ route 4 วัน 3 คืนนะครับ อ่ะพาไปไหนบ้างนะครับไปสักการะวัดหลินอึงนะครับพาไปถ่ายรูปนะเช็คอินที่คาเฟ่มารีน่าคาเฟ่นะครับเที่ยวบาน่าฮิลแบบเต็มวันนะครับพาไปเช็คอินถ่ายรูปกับสะพานสีทองนะครับแฟนตาซีพาร์คนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพาไปเที่ยวโซนใหม่นะครับที่ชื่อว่า Eclipse Square ด้วยนะครับพาไปล่องเรือกระด้งนะฮะพาไป เมืองเก่าฮอยอานนะฮะพาไปล่องเรือโคมฮอยอานนะครับพาไปสักการะวัดหนามเซินนะครับแล้วก็สุดท้ายไปช้อปปิ้งที่ตลาดฮานนะครับแล้วก็ตลาดชุนจ่าด้วยนะครับก็ถือเป็น route ที่เดินทางไม่นานนะครับใกล้ๆนะครับแต่ว่าได้เที่ยวเนี่ยครบเลยนะครับ4 วัน 3 คืนเราพักที่บาน่าฮิลด้วยนะครับก็ใครที่สายถ่ายรูปนะก็คือเราพักที่นี่ไงตื่นเช้ามาแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ต่อนะครับแบบว่าคนไม่เยอะจนเกินไปนะครับ สนใจนะครับรับได้อีก 10 ที่เท่านั้นนะครับในช่วงวันเดินทางคือ 13 ถึง 16 มิถุนายนนะครับในราคา 2,999 บาทนะครับหลุดมา 10 ที่สุดท้ายนะครับสนใจนะครับรับรายละเอียดเพิ่มเติมไปอ่านก่อนนะครับเป็นโปรแกรมทัวร์นะครับพิมพ์ T2 ได้เลยนะครับในช่องทางIG แล้วก็ Facebook นะครับส่วนช่องทาง YouTube นะครับสามารถ capture ทักหาแอดมินได้เลยนะครับราคาพิเศษนะครับหลุดมานะใครที่สนใจมีแผนจะไปเที่ยวเวียดนามกลางดานังนะครับฮอยอันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้พลาดนะครับเพราะว่า route นี้เราพักที่บานาฮิลด้วยเนาะนะครับสนใจก็พิมพ์ T2 หรือว่าทักหาแอดมินได้เลยนะครับ10 ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับ ส่วน T3 นะครับนี่เลยนะครับก็ยังถือว่าเป็นจังหวัดที่ top hit ติดตลอดเลยนะครับกับญี่ปุ่นนะครับ route นี้นะครับพาไปไหนบ้างนะครับพาไปฟุกุโอกะนะครับพาไปยูฟูอินนะครับมี free day ให้ช้อปปิ้งด้วยนะครับที่สำคัญนะครับ route นี้เราจะพาไปพักออนเซ็นด้วย 1 คืนนะฮะกับ route 5 วัน 3 คืนนะครับในราคา 22,888 บาทนะครับอันนี้ราคานี้หลุดมาถือว่าไม่เยอะนะครับรับได้อีก 4 ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับวันเดินทางคือวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 มิถุนายนนะครับก็คือช่วงต้นเดือนหน้านะครับบินแอร์เอเชียเนาะก็หลุดมาไม่เยอะนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะรีบไปก็สนใจต้องรีบทักหาแอดมินนิดนึงนะครับเพราะว่า 4 ที่สุดท้ายแล้วนะครับอ่ะไฮไลท์ทัวร์นะครับเป็นอย่างไรบ้าง route นี้นะครับ ก็คือพักออนเซ็นนะครับหลักๆเลย 1 คืนนะครับมี free day อิสระให้นะครับก็คืออยากจะไปไหนอยากไปช้อปปิ้งหรือจะไป แถวไหนนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ1วันนะครับพาไปปราสาทคุมาโมโตะนะครับก็คือเข้าชมด้วยนะครับเข้าชมปราสาทเลยนะครับพาไปย่านช้อปปิ้งนะครับซากุระโนะบาบะนะครับโจโซเอ็นนะครับพาไปคุมะมงสแควร์นะครับพาไปทุ่งหญ้าคุซะเซนรินะครับพาไปชมบ่อนรกเปปุนะครับจิโกคุนะครับเมกุรินะอันนี้คือเข้าชม 2 บ่อเลยนะครับพาไปชมหมู่บ้านยูเฟอินฟลอรัลนะครับพาไปทะเลสาบคิรินนะครับพาไปสักการะนะฮะวัดนันโซอินนะครับแล้วก็พาไปดูกันดั้มพาร์คนะครับที่ฟุกุโอกะนะครับแล้วก็สำคัญครับเราไปช้อปปิ้งที่ดิวตี้ฟรีด้วยนะครับ ท่านใดสนใจครับกับ route นี้นะสามารถพิมพ์โค้ด T3 นะครับรับโปรแกรมนะครับไปอ่านเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าวันนี้ไปที่ไหนบ้างที่เที่ยวเป็นอย่างไรบ้างเพราะในโปรแกรมเนี่ยจะมีระบุหมดเลยนะครับว่าวันนี้พักที่ไหนนะครับโปรแกรมทัวร์เป็นอย่างไรสถานที่เที่ยวเป็นอย่างไรนะครับสามารถพิมพ์โค้ด T3 ไปก่อนได้เลยนะครับใน route นี้นะครับ 22,888 บาทนะครับรับได้อีก 4 ที่สุดท้ายนะครับวันเดินทางคือวันที่ 3 ถึง 7 มิถุนายนนะครับก็คือเป็นช่วงต้นเดือนหน้านะครับก็บินสายการบินเอเชียเนาะนะครับถือว่าเป็นราคาที่พิเศษมากนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยญี่ปุ่นนะครับค่าเงินเยนก็ 0.23 อะไรประมาณนี้นะครับก็เหมาะกับการไปช้อปปิ้งด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับทัวร์ญี่ปุ่นนะพิมพ์โค้ด T3 ได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับมีทั้งหมด3 route นะครับที่มาแนะนำบอกต่อกันนะครับกับทัวร์ไฟไหม้นะฮะตั้งแต่โค้ด T1 นะครับพาไปจีนนะครับ จางเจียเจี้ยนะครับเฟิ่งหวงนะครับฟูหลงเจิ้นนะครับนั่งรถไฟความเร็วสูงนะฮะกับ route 5 วัน 4 คืนนะครับในราคาแบบว่าหมื่นนิดๆอ่ะนะครับหมื่นต้นๆเลยนะครับ 19,999 บาทนะครับหลุดมา 9 ที่สุดท้ายนะวันเดินทางคือวันที่2ถึง6มิถุนายนนะครับอันนี้คือพัก 4 ดาวทุกคืนอาหารครบทุกมื้อนะครับนั่งรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับก็ไปสัมผัสเมืองโบราณเนี่ย2เมืองเลยนะครับก็คือเฟิ่งหวงกับฟูหลงเจิ้นนะครับถ้าใครสนใจไปสัมผัสนะครับธรรมชาติที่จีนนะก็สนใจพิมพ์โค้ดที่1ได้เลยนะครับ ส่วนที่2นะครับเป็นเวียดนามกลางนะครับนี่เลยนะอันกลางนี่เลยนะครับในราคา 12,999 บาทนะครับอันนี้นี่ไฮไลท์ก็คือเราพักที่บาน่าฮิลนะครับ1คืนแล้วก็พักที่ ดานังนะครับอีก2คืนนะครับพัก4ดาวนะที่ดานังอีก2คืนนะครับพาไปวัดหลินอึงนะครับเที่ยวมารีนาคาเฟ่นะครับก็คือเที่ยวบาน่าฮิลแบบเต็มวันแล้วก็เราพักที่นี่ด้วยนะครับถือว่าใครที่แบบสายถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับชื่นชอบเลยนะครับพาไปเที่ยวโซนใหม่อีคลิปสแควร์นะครับล่องเรือกระด้งนะครับเมืองเก่าฮอยอันนะฮะล่องเรือโคมฮอยอันนะครับแล้วก็ช้อปปิ้งที่ตลาดฮานด้วยนะครับสนใจนะครับหลุดมา10ที่สุดท้ายนะครับก็คือพิมพ์โค้ด T2 ได้เลยนะครับ ส่วน T3 นะครับญี่ปุ่นนะฮะฟุกุโอกะนะครับเปปุยูฟูอินนะครับมี free day พักออนเซ็นนะครับหลุดมา4ที่สุดท้ายนะครับในราคา 22,888 บาทนะครับอันนี้ก็คือท่านใดที่อยากจะไปญี่ปุ่นแล้วก็แบบหาออนเซ็นพักด้วยนะครับแนะนำเลยนะครับมี free day ให้1วันนะครับพาไปคุมะมงสแควร์นะครับหมู่บ้านยูฟูอินนะครับบ่อนรกเปปุนะครับทะเลสาบคิรินวัดนันโซอินนะฮะปราสาทคุมาโมโต้ด้วยนะแล้วก็พวกย่านช้อปปิ้งนะครับดิวตี้ฟรีกันดั้มพาร์คพาไปครบหมดเลยนะครับสนใจก็พิมพ์โค้ด T3 ได้เลยนะครับกับ route นี้นะ5วัน3คืนนะครับในราคา 22,888 บาทนะครับหลุดมา4ที่นะครับวันเดินทางคือต้นเดือนหน้าเลยนะครับ 3-7 มิถุนายนนะครับ ก็หลุดมาไม่เยอะนะครับท่านใดอยากจะไปญี่ปุ่นช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่พิเศษมากนะครับหลุดมาน้อยมากจริงๆนะครับ อ่ะก็วันนี้ครบถ้วนนะครับก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวขอฝากดีลพิเศษนะฮะท้ายรายการนิดนึงนะครับเป็นดีลลับราคาพิเศษนะครับกับ voucher นะครับวันนี้จะเป็น voucher จากดีวิจิตรล้านนานะครับกับห้อง deluxe นะฮะ2ท่าน1คืนนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะอยู่ที่พักเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะครับเดินทางสะดวกนะครับรวมอาหารเช้าที่สำคัญเนี่ยพักได้ทุกวันนะครับปกติที่นี่ครับดีวิจิตรล้านนานะครับขายอยู่ 6,000 วันนี้ดีลลับพิเศษสุดๆนะลดเหลือเพียง 2,590 บาทเท่านั้นนะครับรวมอาหารเช้าพักได้ทุกวันอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับเดินทางสะดวกด้วยนะครับมีสระว่ายน้ำบรรยากาศดีท่านใดสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่แอดมินพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิกต่อปุ๊บทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับต้องรีบนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นดีลลับจำนวนจำกัดนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับดีวิจิตรล้านนาอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ส่วนทัวร์ไฟไหม้วันนี้ครับ ก็นี่เลยนะครับ สามารถพิมพ์โค้ดย้อนหลังมาได้นะครับ T1 จีน T2 เวียดนามกลาง T3 ญี่ปุ่นนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องรีบนิดหนึ่งนะครับเพราะหลุดมา4ที่สุดท้ายนะครับบิน ช่วงต้นเดือนหน้านะครับ คุณแอด คุณนางฟ้าคนที่บอกแอดแบงค์ทานข้าวเยอะนะแอด ได้เลยครับพี่นะฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับจะเป็น ตอนไลฟ์ช่วงเที่ยงเนี่ยจะเป็นชิลมาร์เก็ตนะครับก็เราจะรวบรวมผู้ประกอบการนะครับที่มาเปิดร้านกับเรานะครับมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นที่พักนะฮะตั๋วเครื่องเล่นแพ็กเกจทัวร์นะครับยังไงก็มาเจอกันพรุ่งนี้กับชิลมาร์เก็ตตอนเที่ยงตรงนะครับอ่ะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งครับก่อนจากกันท่านใดสนใจนะครับสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวแล้วก็แพ็กเกจทัวร์ได้ตลอด7วันนะครับเห็นแอดมินปักมาพอดีนะครับ add ไลน์เลยนะครับ add ไลน์ชิลไปไหนได้เลยนะฮะที่แอดมินพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับก็เข้าไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเที่ยว voucher ที่พักนะฮะเรื่องแพ็กเกจทัวร์ก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องกลุ่มไลน์ open chat ด้วยยังไงก็ฝากเข้าด้วยนะครับวันนี้ครบถ้วนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับชิล travel วันศุกร์หน้าครับทัวร์ไฟไหม้สวัสดีครับ